ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับผม Speed Skywalker 40A นะครับตัวนี้ 2-4 เซลล์นะครับ มอเตอร์ของ 217 3,000 kV ของ Redcon นะครับใบพัดใส่ 5.1 x 4.5 นะครับตอนจริงต้องใส่ใบ 63 เนาะกำลังดีเนาะ
แล้วแต่คนชอบครับ63ก็ใส่ได้
เทอร์โบก็ธรรมดานะครับรู้สึกว่าฝนจะลงเม็ด ก็จะมีการ
ฟ้าคืนมาแล้ว
trim up ไว้นิดๆนะครับเนี่ย
ติดอัพหน่อยครับ
ติด up หน่อยนะครับแล้วก็การสับ step ก็อันนี้เป็น step แรก อันนี้เป็น step 2
<laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ step 1 step 2ดูครับ
มาลอง first flight นะครับ ตามลมนะครับ
อ้าว
เอ้ยส่วนลม เดี๋ยวขอ first flight นะครับ
เอาเลยจ้า เป็นอะไรที่ทำง่ายครับ ทำง่ายแล้วก็เล่นสนุกด้วยปีกบินฟิวเจอร์บอร์ดนะครับตอน